ออกจากราชการแล้วล่ะค่ะ สมรักคำสิงห์ลูกสาวเคียงข้างอยู่เสมอ หมดทุกข์หมดโศกกันแล้วนะคะ ออกจากราชการแล้วสมรักคำสิงห์มีลูกสาวเคียงข้างในวันที่ถูกยึดบ้านแทบไม่เหลืออะไร เปิดมุมมองชีวิตจากอดีตกำปั้นฮีโร่โอลิมปิก ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกฟ้องเป็นบุคคลล้มละลาย ชีวิตต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่กลับมาได้เพราะว่ามีลูกๆทั้งสอง ถือเป็นอีกหนึ่งนักมวยที่สร้างตำนานให้กับประเทศไทยนะคะ ล่าสุดเนี่ยวัย 49 ปีกันแล้ว อดีตนักมวยทีมชาติไทย แถมยังเป็นฮีโร่เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 1996 อีกด้วยค่ะ กับล่าสุดนี้เองนะคะ คือในชีวิตครั้งก่อนของเขาเนี่ยเคยมีชื่อเสียง แล้วก็เคยโดนฟ้องล้มละลายทำเอาหมดตัวกันทั้งบ้าน ทั้งค่ายมวย ร้านอาหารถูกยึดหมด ทั้งนี้ยังถูกหมายศาลอีก แจ้งว่าเป็นหนี้อีกถึง 9 ล้านบาท หากย้อนกลับไปสมรักเองเคยเปิดใจรายการหนึ่งถึงเรื่องราวในชีวิตต้องเผชิญความลำบากเจอกับปัญหาทางการเงินค่ะ หลังจากศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดทำให้กลายเป็นบุคคลล้มละลายพร้อมกับครอบครัวภรรยา แต่ชีวิตก็ผ่านมาได้เพราะมีลูกสาวลูกชายที่คอยดูแล จนกระทั่งมีนาคมนี้ศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งยกเลิกการล้มละลาย ตอนนั้นเนี่ยผมทำร้านย่างเกาหลีแล้วปี 2553 อยู่ในโซนพระโขนงตอนนั้นเจ๊งเลย เปิด 3 สาขาและก็ทำค่ายมวยด้วยสุดท้ายปิดทั้งหมดจากนั้นไม่เหลืออะไรเลยแหมต้องบอกว่าชีวิตทุกวันนี้เนี่ยก็กลับมาดีจนได้และที่สำคัญคือลูกสาวคนเก่งอย่างน้องเบสเองก็มีช่อง YouTube ที่มีแฟนคลับติดตามกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ